โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หมอปลายพรายกระซิบทำนายโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ชี้คนจะตายริมถนน เพราะติดเชื้อทางอากาศ ให้ระวังเดือนกุมภาพันธ์ ปี หกห้า ถึงขั้นต้องมีต่างประเทศเข้ามาช่วย โดยหมอปลายเผยว่าเมื่อก่อนเชื้อโควิดเป็นเสมือนกับดอกหญ้าที่ปลิวไปตามอากาศแต่ตอนนี้ที่เห็นเหมือนเป็นกระบองเพชรที่มันปลิวอยู่ในอากาศและหนามเยอะพร้อมที่จะติดไปตามเสื้อผ้าแกะไม่ออกและเผยว่าเชื้อโควิดโอมิครอนจะอยู่ประมาณ สามถึงห้า เดือนและอาจจะไม่ได้ถึงจุดพีคขนาดนั้นเพราะสิ่งที่จะเข้ามาป้องกันเราอาจจะได้จากการที่เราผสมผสานสิ่งที่เรามีอยู่เพื่อป้องกันไว้ก่อนวัคซีนไข้อาจจะได้ผลก็ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ข่าวคนเสียชีวิตริมถนนจะไม่บอกสาเหตุการเสียชีวิตและจะอ้างว่าเป็นเพราะฝุ่นครั้งที่แล้วบอกว่าเยอะครั้งนี้เยอะกว่า ข่าวโควิดจะเงียบแต่จะมีข่าวดราม่าของคนอื่นๆมากลบเรื่องนี้ข่าวดราม่าไม่เกี่ยวกับวงการบันเทิง อีกประเด็นที่น่าสนใจคือก่อนหน้านี้ทางด้านหมอปลายได้พูดเอาไว้ว่าเชื้อจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับ เอช ไอ วี และใช้ยาตัวเดียวกันซึ่งเคยพูดไว้เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วโดยข้อมูลตรงกับหมอของขวัญที่พบว่าเชื้อโควิดโอมิครอนกลายพันธุ์หลายตำแหน่งในร่างกายของผู้ป่วยที่ภูมิต้านทานบกพร่อง เอช ไอ วี หมอปลายยังพูดถึงประเด็นการเดินทางให้ระงับการเดินทางเข้าออกประเทศอย่าเพิ่งนำต่างชาติเข้าประเทศและอย่าเพิ่งเดินทางออกนอกประเทศแต่คนไทยยังสามารถเที่ยวในประเทศได้อยู่ยังไงคนไทยก็ยังมีเงินและยังช่วยเหลือกันได้อยู่อีกทั้งปีใหม่ยังจัดงานปีใหม่อยู่ถึงจะไม่ใหญ่มากแต่พยายามทำให้ใหญ่เพื่อกลบทุกสิ่งทุกอย่างและตอนนี้โควิดมันไม่ได้ใช้ชื่อว่าโควิดสถานการณ์อาจจะยืดออกไป และที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของสัตว์เลี้ยงเวลาที่หมาแมวติดเชื้อเราไม่สามารถรับรู้ได้และไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแก้และเขาจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ตลอดทั้งปีหน้าสำหรับคนที่มีหมาแมวเสี่ยงที่สุดและสามารถเป็นพาหะได้ คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุดสำหรับโควิดช่วงเดือนพฤศจิกายนและจะยืดไปถึงเดือนมีนาคมในปี หกห้า การเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนบริหารจัดการคนเปลี่ยนคนแต่สิ่งที่เห็นมีสองทางทางหนึ่งเขายอมลงอีกทางเขาไม่ยอมลงซึ่งทางที่เขาไม่ลงเห็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะกว่า และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า เห็นอะไรควันควันจะหนักจนมีต่างชาติมาช่วยในเดือนมีนาคมโควิดจะเปลี่ยนชื่อใหม่สัตว์เลี้ยงจะกลายเป็นพาหะใหม่เดี๋ยวจะมีคนตายริมถนนมากขึ้นและถูกอ้างว่าเป็นเพราะฝุ่นจริงๆคือติดโควิดทางอากาศสุดท้ายโอมิครอนจะอยู่กับเราไปอีก ห้าถึงหก เดือน ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบได้ทำนายเหตุการณ์ในอนาคตในรายการดังถึงสถานการณ์ของโควิดหลังเปิดประเทศจะเจอเชื้อกลายพันธุ์พร้อมเผยช่วงสาหัสที่สุด วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ที่เรากำลังประสบอยู่ทั้งโลกนี้หมอปลายได้ถามท่านยมว่าโรคระบาดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร โดยหมอปลายตอบว่าทางวิทยาศาสตร์เราเห็นแล้วแต่สิ่งที่ปลายสื่อคือค่อนข้างจะสื่อได้มาก่อนหน้านี้พักหนึ่งแล้วว่ามันจะเกิดโรคระบาดขึ้นแต่ปลายไม่ทราบว่ามันจะแรงขนาดนี้คือท่านยมเคยบอกว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ท่านจะให้สิ่งสิ่งหนึ่งปล่อยสารลงมาเพื่อมาทดแทนกับคำว่าสงครามโลกครั้งที่สามแล้วดวงของโลกประมาณปีนี้และปีหน้าเราจะต้องเจอเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นระหว่างประเทศใหญ่กับประเทศใหญ่แต่ที่นี้อยู่ดีๆการปล่อยสารตัวนี้ลงมามีคนรับสารที่รับได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำและมั่นคงเลยทำให้ตัวมันกระจายได้เร็วมากๆแล้วทำให้คนเสียชีวิตค่อนข้างเยอะซึ่งการเสียชีวิตมันเป็นอะไรที่เกินสิ่งที่ท่านบอกเอาไว้มีการพัฒนาของโรคมันเกินขั้นที่ควบคุมได้แล้ว หมอปลายบอกต่อว่าเห็นมาเมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อนที่จะเกิดแล้วและจะเป็นพวกเดียวกับเชื้อเอดส์และจะติดต่อกันอย่างรวดเร็วมาก โดยท่านยมบอกมาเป็นเสียงและเป็นภาพตอนนั้นที่เห็นคือลักษณะคนนอนกองกันเหมือนที่อินเดียแบบนั้นเราอาจจะคิดเยอะหรืออะไรหรือเปล่าเลยยังไม่ได้พูดอะไรมากแต่รู้สึกว่ามันน่ากลัวและคนจะต้องอยู่แบบแยกกันแล้วก็เห็นคนต้องถูกเผาโดยไม่ได้ทำพิธีกรรมทางศาสนา ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของโควิดระบาดนี้คืออะไร หมอปลายตอบว่าอยากให้ทุกคนมองแบบนี้ก่อนว่าคำว่าแย่ที่สุดขึ้นอยู่กับการจัดการด้วยไม่ได้อยู่กับดวงหรือขึ้นอยู่กับสิ่งที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บคือโรคภัยไข้เจ็บถ้าไม่มีการจัดการที่ดีมันก็ไม่มีวันดีขึ้นอันนี้ต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อนแต่ว่าสิ่งที่ปลายเห็นตอนนี้คือมันค่อนข้างหนักแต่ว่ามันจะหนักกว่านี้คือช่วงเดือนกันยายนตุลาคมมันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงบริหารจัดการคนซึ่งถ้าการเปลี่ยนแปลงตัวนี้มันไม่เกิดขึ้นช่วงนี้คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุดสำหรับโรคโควิดจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็อาจจะยืดไปถึงเดือนมีนาคมอีกทีหนึ่งแต่หลังจากนั้นจะเป็นอะไรที่ควบคุมได้แล้วไม่หนักเท่าปัจจุบัน เมื่อถามว่าเราจะผ่านไปได้อย่างไรหมอปลายตอบว่ายังไงผ่านได้อยู่แล้วมนุษย์เราเก่งเพียงแต่สิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยคือโรคนี้ไปผสมกับพิษสุนัขบ้าคือถ้ากันได้มันจะไม่หนักกว่านี้แล้วเราจะผ่านได้อย่างรวดเร็วมากแต่ว่าตัวนี้ปลายไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดภายในสามปีหรือห้าปีแต่ถ้ามันเกิดหนักสุดๆนอกจากฉีดวัคซีนตามข่าวแล้วอยากให้ทุกคนอดทนอยากให้กลับมาศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกนิดหนึ่งว่าสิ่งที่ท่านสอนมาถึงเวลาที่เราต้องเอามาใช้ในเรื่องของการอดทนและไม่ประมาท ทั้งนี้หมอปลายยังบอกอีกว่าคนที่จะรอดในช่วงนี้ในโรคที่เป็นวิกฤตกลียุคคือการที่เราจะเพิ่มบุญให้กับตัวเราเองการเพิ่มบุญบางทีอาจฟังดูงมงายแต่มันก็ยังมีความหวังแล้วมันก็สามารถช่วยได้คนที่โดนผลกระทบหนักๆในช่วงนี้คือคนที่ใช้บุญมาหมดแล้วเป็นผลของเจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่ แต่คนที่ยังรอดอยู่คือคนที่มีบุญมาคอยอุ้มในช่วงที่ต้องการปาฏิหาริย์อยากให้ทุกคนหันกลับมาดูแลในเรื่องของการเพิ่มบุญของตัวเองเวลาที่กักตัวเราสามารถสวดมนต์ได้ปลายแนะนำเลยสวดบทพาหุงชินบัญชรบทยอดพระกันและบทธรรมจักรทั้งสี่บทนี้สามารถกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองทำให้อะไรที่มันคอยฉุดเราตลอดเวลามันลอยขึ้นมาได้บ้าง